ผลการวิจัยพบว่าให้ใส่อะไรบ้าง ให้ใส่ตอบวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งคือผลสัมฤทธิ์ ก็ผลสัมฤทธิ์มาวาง ตอบวัตถุประสงค์ข้อที่สอง เรื่องของความพึงพอใจมาวาง ถ้านักศึกษามีผลการวิจัย มีวัตถุประสงค์สามข้อ ผลการวิจัยก็ควรจะเขียนมากี่ข้อ สามข้อ นะคะ ให้มันครบอ่ะ นักศึกษาก็จะถูกต้องมากขึ้น เออ คอนโดอาจารย์มันเขาปรับปรุงห้องก็จะมีเสียงตึ้งตึ้งเนอะ ถ้าไมค์ใคร ลำโพงใครดีนะก็จะได้ยินเสียง สืบเสาะหาความรู้ห้าขั้น คำสำคัญ คำสำคัญของอาจารย์ธิดารัตน์จะเอามาจากชื่อเรื่องเป็นส่วนใหญ่ เนอะ ถ้ามันไม่สำคัญมันคงไม่อยู่ที่ชื่อเรื่อง จะเอาใส่ลงมา นะคะ เขาบอกว่าไม่ควรเกินห้าคำ นะคะ ไม่ควรเกินห้าคำ มีคำเดียวก็น่าเกลียดไป เออ อย่าขี้เกียจมากนะ แค่ แค่ก๊อปมาวางเอง ของอาจารย์ ตอนเรียนอาจารย์ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ แต่ปรากฏว่า grammar ก็ไม่ถูก อะไรก็ไม่ถูกเนาะ ที่นี่รู้สึกว่าจะไม่มี abstract เป็นภาษาอังกฤษ คุณก็รอดตัวไป แต่ถ้าอาจารย์เขาให้มีนะ ก็พยายามนะคะ ไปแปลมา กิตติกรรมประกาศเนาะ อาจารย์ก็ไม่ค่อยเคยทำเองหรอก อาจารย์ก็ไปดูเล่มมาสักสี่ห้าเล่มว่าภาษาไหนที่อาจารย์พอจะมาไหว เออ อาจารย์ก็จะไปเอามานะคะ แล้วก็ปรับเป็นเนื้อหาของเรา อย่าลอกเลยเถิดนะ เออ อ่านยังมีสติด้วยนะคะ เนี่ยเขาก็เปลี่ยนมานะคะ ขอบคุณไปเรื่อยนะคะ อืม อืม อ่า เออ เขามีกันน่ะ จริงๆอาจารย์ก็ไม่ได้เล่มปโทปเอกอาจารย์จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน เหมือนไม่ได้มีขอบคุณแม่อะ <laughs> เออ นะ อันนี้ก็มาเต็มนะคะ เออ พี่เขาเป็นคนแนวๆนี้แหละ เป็นคนค่อนข้าง strict strict กว่าอาจารย์อีก สารบัญนะคะ อ่า สารบัญ สามารถทำไปแบบ automatic ได้นะคะ ของ Word อ่า แต่เอกสาร Word ต้องทำทั้งเล่มอะ แค่เล่มเดียว เอาใหม่เนาะ บทหนึ่งถึงบทห้าอยู่ในไฟล์ Word บทเดียว ดับเบิลคลิกไฟล์ Word นั้นจะมีบทหนึ่งถึงบทห้าอยู่ มันถึงจะมีทำ เอ่อ สารบัญ automatic สารบัญอัตโนมัติให้นะคะ ถ้าเราไม่ชอบเดี๋ยวมันเลื่อนไปเลื่อนมานะคะ เราก็ไปทำแยกบทเอา แต่งานวิจัยอาจารย์นะ อาจารย์ชอบแผ่นเดียวนะคะ แล้วอาจารย์ใช้เบรกหน้า ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ สอนอยู่ใน Power สอนอยู่ใน YouTube เดี๋ยวพาไปดูทีเดียว สารบัญนะคะ สารบัญก็ไล่ลงมา เนี่ย สิ่งพวกเนี้ยคือสิ่งที่เราจะต้องเขียนนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้ หัวข้อเหล่านี้เลย คำถามมาก่อน อะไรอย่างไงเมื่อไหร่นะคะ แล้วถึงจะมาเป็นวัตถุประสงค์การวิจัย สมมุติฐานคือการคาดเดาคำตอบไว้ล่วงหน้า มีขอบเขตการวิจัย เนี่ยไล่ลงมา ถ้าอาจารย์ถามว่าบทที่สอง มีหัวข้ออะไรบ้าง เปิดไปหน้าสารบัญเลยค่ะ Copy หัวข้อพวกนี้มานะคะ Copy หัวข้อพวกนี้มา แล้วก็ตัดเลขหน้าตัดจุดออก หรือจะเปิดไปบทที่สองก็ได้นะคะ มาดูความลับกันว่าหนา สองร้อยห้าสิบ หน้ามันไปหนาตรงไหนแล้วคะ ห้ามบทจบที่หน้าห้าห้า ภาคผนวกเลยจ้ะ ที่หนา อืม นะคะ ภาคผนวกเลยค่ะ ที่หนา อ่า เนี่ยจบไปที่หน้าพวกนี้ อ่ะ มาดูกัน มีสารบัญตาราง ตารางเยอะ เธอก็ต้องมีตารางเยอะนะ เออ นะคะ พี่เขาก็จัดไปถึงหน้าภาคผนวกด้วย ภาพที่นะคะ ก็ใส่ลงมา ขอไข่ก็คืออยู่ภาคผนวกขอไข่ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ก็จะมีจำนวนย่อหน้านะคะ อ้างอิงในเนื้อหานะ อ้างอิงในเนื้อหา ไปตั้งสติทบทวนตอนปีหนึ่งให้ดีๆ ที่เรียนห้องสมุด จะเปิดไปเร็วๆนิดนึงนะ เพราะว่าเราไปใช้กับเขาไม่ได้ เห็นไหม เขาเขียนตั้งสี่หน้า ความเป็นมา และความสำคัญ เขาเขียนตั้งสี่หน้า เขาเขียนหน้า หน้าหนึ่ง สองหน้า อาจารย์สั่งกลับไปแก้ โวยวายนะ ดูคนอื่นเขาด้วยนะคะ คนอื่นเขาทำได้ เราก็ต้องทำได้ ไปนั่งย้อนดูว่าเขาเขียนอะไรบ้างนะคะ ย่อหน้าสุดท้ายคือบอกว่าจากทั้งหมดอะเราจะทำอะไร และมันมีประโยชน์อย่างไร เนี่ยคือย่อหน้าสุดท้าย เดี๋ยวตอนจะเขียนอาจารย์จะกำกับอีกทีหนึ่งนะคะ อาจารย์มีสติในการเขียนแต่ละหัวข้อ แล้วก็บอกกับผู้เรียนของอาจารย์ว่าควรจะเขียนแบบนี้ บางคนนะเขียนวน สามย่อหน้าคือหัวเรื่องเดียวกันเดะนะคะ อย่างเงี้ยไม่เหมาะนะคะ ย่อหน้าสุดท้ายเนาะ ก็จะบอกว่าจากข้างบนน่ะ เออ รูปแบบ ห้า อี อ่ะมันดี เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็เลยสนใจที่จะศึกษา ห้า อี นะคะ แล้วก็ผลที่ได้รับก็คือคิดว่าเด็กอ่ะ เขาจะได้ฝึกคิดฝึกทดลอง เห็นไหม เขาก็จะมีแพทเทิร์นของเขาเนี่ย เขาก็ได้ตั้งเกือบสิบบรรทัดนะคะ มีการอ้างอิงงานวิจัยของคนอื่นมาว่าคนที่เขาใช้ ห้า อี อ่ะผลนั้นว่ายังไงบ้าง อย่างเงี้ยก็ไล่ขึ้นไป อธิบาย ห้า อี ว่า ห้า อี คืออะไร อย่างเงี้ย ก็ได้มาตั้งห้าอีกตั้งส่วนหนึ่ง ห้า อี คือนวัตกรรมนะ นวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน คำถาม คำว่าอย่างไรเป็นคำถามไหม เป็น นะคะ วัตถุประสงค์นะคะ ก็จะมีคำว่าเพื่อ แล้วก็มีคำว่ากริยาใส่เข้าไป ถ้าไม่อยากให้งงเนอะ คำถามสองข้อ วัตถุประสงค์ก็สองข้อนะคะ จะได้ไม่งง สมมุติฐานคือคาดเดาคำตอบไปล่วงหน้า คาดเดาว่าหลังเรียนจะคะแนนสูงกว่าก่อนเรียน ปกติเขาจะใช้คำเพิ่มคืออย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับจุดศูนย์ห้า ห้าคนในร้อยคนมีความแตกต่างอะรับได้นะคะ แต่ถ้ามีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับจุดศูนย์หนึ่ง คือมีคนที่มันไม่ตรงตามที่เราสอนอะหนึ่งคนในร้อยคนอะรับได้นะคะ แสดงว่าจุดศูนย์ห้าก็คือจะยืดหยุ่นกว่าแต่ถ้าทางการแพทย์ฉีดยาวัคซีนแล้วมีคนเสียชีวิตอย่างช่วงเนี้ย เขาส่วนใหญ่เขาจะรับกันที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลยนะ คือคนตายคนหนึ่งอ่ะมันคือชีวิตที่มีพ่อแม่พี่น้องญาติอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนสอนหนังสือเนอะ เออ นะคะ พวกนี้นัยสำคัญทางสถิติก็จะเลขก็จะเยอะมากขึ้นนะคะ มีการคาดเดาคำตอบเลยว่าโอ้เรียนแบบเนี้ยผู้เรียนต้องปลื้มแน่ได้คะแนนอยู่ในช่วงนี้ มากและมากที่สุด หรือจะบอกเป็นอยู่ในตั้งแต่ สามจุดห้า คะแนนขึ้นไป อย่างเงี้ยก็ได้ เพราะเป็นการคาดเดาคำตอบ แต่ถ้าวิเคราะห์ออกมาแล้วมันน้อยกว่า เราก็บอกไปว่าเออ มันไม่ไม่ตรงตามสมมุติฐานการวิจัย โดยเขาได้คะแนนน้อยกว่า เราก็บอกสาเหตุมาว่าเนื่องจากอะไรในบทที่ห้า ห้ามไปแก้ผลเนาะ อย่างนั้นก็ไม่ต้องทำแล้วการวิจัยนะคะ นั่งคลิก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 ไปก็ได้ผลออกมาเลยนะคะ ผลมันมายังไงเราต้องรายงานอย่างนั้น แล้วก็วิเคราะห์ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร ขอบเขตนะคะ อ่า ที่นี่เขามีประชากรแล้วก็มีกลุ่มตัวอย่างเห็นไหม เขาก็จะเป็นลงนักเรียนนะคะ จริงๆต้องเป็นนักเรียนแค่มห้านะ เอาแค่มห้า แล้วก็กลุ่มตัวอย่างมาหนึ่งห้อง ถ้าอาจารย์นิเทศสองห้อง เราก็แค่แก้บทที่สาม แล้วก็แก้ผลเล็กๆน้อยนะ อืม อันอื่นเราก็ไม่ต้องแก้ แต่ถ้าท่านแค่แก้เนื้อหาเลยอ่ะ แสดงว่าตอนที่เราเลือกเนื้อหามาทดลองกับอาจารย์อ่ะ มันยังไม่โอเคเนาะ เราก็ ก็ปรับตามนั้นแหละนะคะ <chuckles> ตัวแปรต้นเนาะ ก็คือวิธีการรูปแบบการเรียนการสอนแบบสืบเสาะนะคะ แล้วก็มีแบบทดลองแบบปกติแบบ เจ็ด อี เนาะ ตัวแปรต้นเนาะ วิธีการจัดการเรียนรู้นะคะ ส่วนใหญ่จะมีได้ตั้งแต่ต้องเกินหนึ่งวิธีถึงจะเป็นตัวแปรต้นได้ สิ่งที่เขาตามไปดูคือตามไปดูผลสัมฤทธิ์กับตามไปดูความพึงพอใจนะคะ เนื้อหาเขาก็จะบอกมาว่าเนื้อหา หก ชั่วโมงของเขาอะ เนื้อหาเอาอะไรมาบ้าง ดูจากไอ้เนี่ยค่ะนักศึกษา เนื้อหาคำอธิบายรายวิชา เนื้อหาต่างๆที่อยู่ในเล่มอะ เออ หัวข้อดึงขึ้นมาเลยนะคะ ใน ในรายวิชานั้นๆ ระยะเวลาทดลองนะ ไปคุยกับอาจารย์นิเทศว่า เออ อาจารย์แนะนำว่าหนูควรทดลองกี่ชั่วโมงดีคะ จะได้เลือกหัวข้อได้ตรงกับเวลาที่อาจารย์กำหนด หรือหนูมีจำนวนเนื้อเรื่องเนี้ยค่ะ เป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ เธอก็ต้องฉลาดพูดเนาะ เธอจะไปพูดกับอาจารย์นิเทศว่า พอดีหนูเรียนวิชาวิจัยกับอาจารย์ธิดารัตน์อะค่ะ แล้วหนูก็ทำหัวข้อนี้ แล้วหนูก็เลยจะทำอันนี้เท่านั้น อารมณ์มันเปลี่ยนเลยเนาะ อ๋อ ไปหา อาจารย์แนะนำเลยว่าเพื่อให้เราเรียนรู้ได้เร็วมากขึ้น ไปดูรายการพวกป๋อมแป๋ม รายการพวก เอ่อ พุททอกพุทโธ น้าเน็ก อะไรอย่างเงี้ย ฟังให้มันเพลินๆ เออ ความจริงใจอาจารย์ก็มี แต่ว่าแบบ เออ จริงใจกับ กับทักษะทางสังคมนะ มันต้องไปด้วยกันนะคะ เออ จริงใจมาก แต่ฟังพูดจนแบบคนฟังแล้วเขาแบบไม่ลื่นหูเงี้ย เออ นะคะ แปลว่าไม่ค่อยมีความฉลาดทางด้านสังคม ประโยชน์เนาะ อาจารย์ไม่ค่อยปลื้มเท่าไร